กราบสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ตุ๊กซ่าอยากจะมาเล่าเรื่องประทับใจที่ได้รับทราบมานะคะ ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าสิ่งของในถุงพระราชทานนั้นนะคะ ที่ได้ทรงนำมาพระราชทานนั้นไม่ใช่ให้แก่คนปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ยังพระราชทานให้กับผู้พิการทางสายตาด้วยค่ะ ที่ได้นำมาเล่านี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เผยแพร่มาจากเพจคุณภูสตอรี่ใน Facebook นะคะ ซึ่งแก้ว เก็บความร้อนที่พระราชทานกำลังใจนั้นนะคะ มีอักษรเบรลอยู่ใต้นั้นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอักษรเบรลที่มีข้อความพระราชทานกำลังใจค่ะ เขาได้เขียนใน Facebook ของตัวเองนะคะ ว่าความภาคภูมิใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันมีโอกาสได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่ง คุยกันไปมาน้องก็ถามว่า ถ้าทำถุงยังชีพให้คนตาบอดจะใส่อะไรเข้าไปในถุงเพื่อให้คนตาบอดสามารถใช้ได้จริงนะคะ ซึ่งขออนุญาตนิดนึงนะคะว่า คุณครูสตอรี่เนี่ยเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ ฉันกับแฟนก็ถามก่อนว่างบเยอะไหมน้องก็ตอบมาว่างบเยอะ พวกเราเลยบอกไปว่างั้นก็ซื้อของกินดีๆไปเลย ข้าวดีๆ อาหารดีๆ จากนั้นน้องก็เริ่มถามต่อว่า แล้วของที่เป็นของใช้คนตาบอดล่ะ มีอะไรแนะนำบ้าง ที่แรกพวกเราคิดถึงพวกอุปกรณ์วัดไข้ หรือเครื่องวัดความดันพูดได้ แต่มันก็หายากนิดนึง แล้วน้องก็หายไป วันต่อมาน้องก็โทรคุยอีกว่า ถ้าจะทำเบรลติดของจะให้หน่วยงานไหนทำให้ดี และจะใช้วัสดุอะไร ฉันก็คิดอยู่พักนึง แล้วก็เลยกลับไปว่า เขาจะแจกเมื่อไหร่อ่ะ พี่จะไปรอรับถุง ที่ฉันถามไปแบบนั้น เพราะฉันรู้สึกว่าเจ้าของเงินแลดูใส่ใจในรายละเอียดของถุงมากๆ และมีความตั้งใจที่จะให้สิ่งของทุกอย่างในถุง เป็นของที่ดีและใช้ได้จริงๆ กลับมาว่ากันถึงเรื่องทำเบรลต่อเนื่องจากความงกของฉัน ฉันจึงบอกน้องไปว่า เดี๋ยวพี่ทำให้เขียนอะไรบ้าง ที่แรกน้องก็อิดออดไม่ยอมให้ฉันทำเพราะน้องเกรงใจ แต่ฉันก็ยังยืนยันว่าพี่ทำได้ทำได้มาเลยยินดีมาก สุดท้ายด้วยความอยากรู้ของฉัน ฉันจึงถามน้องกลับไปว่า หน่วยงานไหนอาที่เป็นเจ้าของถุงยังชีพ น้องมันทนการตื้อไม่ลดละของฉันไม่ได้ จึงตอบแบบออมเสียงว่า เป็นถุงยังชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีครับ จริงอ่ะ ฉันถามน้อง น้องก็ตอบมาสั้นๆ ครับ งั้นอักษรเบรลพี่ยินดีทำให้เลย ส่งมาได้เลย และฉันก็ได้ทำอักษรเบรลคำว่า พระราชทานกำลังใจ อาจเป็นแค่คำสั้นๆที่ใช้เวลาทำไม่นาน และถึงแม้ว่าโจทย์ในการทำจะยากแค่ไหน แต่พอนึกถึงความเอาใจใส่ของพระราชินีที่มีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์โดยที่ไม่เลือกว่าเขาเหล่านั้นเป็นใคร และท่านทรงตั้งใจจัดหาสิ่งของและไม่ประสงค์ออกพระนามให้ใครทราบว่าเป็นพระองค์ที่ทรงทำให้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ฉันรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจที่ได้ทำอักษรเบรลล์ถวายพระองค์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 ขอให้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ทรงพระเจริญ ปล.ขออนุญาตเพิ่มเติมลิงก์ในวันที่ทดลองใช้วัสดุติดไปบนแก้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็คือความประทับใจนะคะที่ผู้เจ้าของ Facebook เพจ Pool Story ได้แชร์นะคะ ซึ่งสามารถไปค้นหาบทความนี้ใน Facebook ได้เลยนะคะ สวยงามแล้วก็ ดูแล้วทรงคุณค่ามากนะคะ พระองค์ทรง ไม่ได้แบ่ง ชนชั้นวรรณะนะคะ ไม่ได้เลือกว่าจะต้องเป็นใครนะคะ พระองค์ทรงพระราชทานทุกๆคนในสังคม ทุกๆคนในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ ผู้พิการทางหูหรือ ผู้ใดก็แล้วแต่นะคะ พระองค์ทรงคิดถึงนะคะ ทรงทำเผื่อทุกคนนะคะ โดยปิดทองหลังพระนะคะ ไม่ได้บอกเลยว่าเป็น ไม่ได้แบบ คือกว่าจะบอกได้ว่าเป็นสมเด็จนี่น้องคนที่รับงานมาก็ยังไม่กล้าจะบอกด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าพระองค์ทรงห้ามไว้นะคะ เพราะว่าไม่อยากจะ เปิดเผย อยากจะทำงานแบบเงียบๆปิดทองหลังพระค่ะ ซึ่งก็ได้เห็นได้ฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ กับพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนะคะ ก็ขอถวายพระพรชัยให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง อยู่เป็นร่มโพ เป็นร่มโพร่มทองให้พสกนิกรชาวไทยตราบนานเท่านาน ขอถวายพระพรชัย
บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถวยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี พระปรีชาองค์อาชาตินักรบ ราชน้อมนบเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสวง มาสู่ปวงถวยราชเป็นวาสนา ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจ จอมราชา คู่ธานี ขอพระเกียรติกระก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจ จอมราชา คู่ธานี